ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าหายเหงา ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
ทะลุมิติไปเป็นพระชายาหวังหลวงตอนที่67ความห่วงใยของไปลีหานแส้ทั้งสายเปื้อนเลือดแพรพันของหญิงสาวแม้จะเป็นสีดำแต่ได้กลิ่นคาวเลือดชุ่มชโลมทั่วทั้งร่างกายทว่าสองเท้ายัดงอยืนตระหง่านภาคภูมิปราศจากทีท่าสั่นสถานใดๆท่ามกลางกระบวนแส้หาพิรุณกระหน่ำทุกสายตาเบื้องหน้าเห็นเพียงร่างตั้งตรงเปียกเลือดไม่ยอมล้มดั่งเสาหินค้ำจุนฟ้าดินสีหน้านิ่งสงบท่าทางอันหยิ่งผยองของนางประดุจกล้วยไหมต้นสุดท้ายตั้งตระหง่านบนขอบผาไม่กลัวลมฝนไม่หวั่นต่อฟ้าอากาศหนาวจัดทานทนแดดจัดทนทานแม้ทานเลือดรินหลั่งหยดลงมา ไม่มีหยุดแต่นางกลับไม่เคยสถานต่อให้เบื้องหน้าเป็นภูเขาคมดาบหรือทะเลเพลิงกระทั่งปอโลกไร้ก้นบึ้งก็ตาม เฉพาะช่วยเวลาดังกล่าวทุกคนต่างต้องลอบพยักหน้ายอมรับโดยไม่รู้ตัวต่อจิตวิญญาณอันเด็ดเดี่ยวที่เปล่งประกายออกจากตัวเซียถงคนนี้บางจัดงวะถึงกับกลั้นหายใจมองนางด้วยความเคารพขึ้นหนึ่งส่วนไปหลี่หานเฝ้ามองท่าทางอันดื้อรั้นของเซียถงร่องรอยความกังวลส่องสะท้อนจากเบื้องลึกในแววตาสีเข้มขลับไร้ก้นบึ้งคู่นั้น ยามนี้ไม่สามารถทนดูได้ไหวอีกต่อไปคิดได้ดังนั้นเขาสืบเท้าก้าวตรงออกโดดไปเพื่อเข้าคว้าแส้ยาวในมือของไปหลี่หวีอิงทว่าชั่วจังหวะอึดใจกลับเป็นฝ่ายเซียถงเองที่ยื่นมือออกไปคว้าแส้กลางอากาศกำไว้แน่น โบย359แส้นับว่าเพียงพอแล้วที่จะขจัดความขุ่นแค้นภายในใจขององค์หญิงอวีอิงหากฝืนเคี่ยนไปมากกว่านี้เกรงว่าองค์หญิงวีอิงอาจหมดแรงจนหมดสติได้หนึ่งคู่สายตาจ้องหน้าไปหลี่หวีอิงเขม็งเยียบเย็นสถายเสียวสันหลังวูบกล่าวจบเซียถงกระชากแส้จากมือของอีกฝ่ายมาได้อย่างง่ายดายและโยนทิ้งลงกับพื้นมุมหนึ่ง ใบหน้าไปหลี่หวีอิงกลายเป็นสีแดงก่ำจากความโกรธจัดเนินอกคู่อบอิ่มของนางสวัยขึ้นลงตามจังหวะหายใจเร็วรี่ริมฝีปากสีกุหลาบสดปริปากหอบลอบสูดอากาศเข้าปอดด้วยความเหน็ดเหนื่อยอย่างลับๆทุกแส้สายที่นางบรรจงฟาดใส่ล้วนอัดฉีดเรี่ยวแรงสุดแรงเกิดลงไปซึ่งตอนนี้ก็ทำเอานางหมดแรงแทบเกลี้ยงแล้วจริงๆเคลื่อนสายตาหยุดลงที่ร่างเซียถงใจหนึ่งอดสงสัยขึ้นมิได้ว่าร่างกายาของนางนี่ทำจากเหล็กหรืออย่างไรหากเป็นคนปกติทั่วไปคงนอนซีโรราบหมดสติกองอยู่กับพื้นไปนานแล้วแต่ไฉนมันถึงดูราวกับว่าไม่เป็นอะไรเลย กระหน่ำเคี่ยนตีค่า300กว่าแส้สร้างความเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสแก่องค์หญิงอวีอิงความเครียดแค้นในใจย่อมถูกชำระไปไม่มากก็น้อยข้อตกลงถือว่าบรรลุผลหากองค์หญิงอวีอิงงอยังไม่ส่งมอบโอสถปราณระดับ2แก่หม่อมฉันนับว่าตบัดสัตว์ผิดคำพูดหากเรื่องนี้แพร่ออกไปเกรงว่าเสียงชื่อของท่านครั้งใหญ่ เซียถงกล่าวขึ้นอีกคราในขณะเดียวกันไปหลี่หานทำท่าทำทางอยากจะเข้ามาช่วยประคองร่างของเซียถงเต็มทนคนอื่นอาจไม่เห็นแต่เขาจับสังเกตบางสิ่งอย่างที่ถูกซุกซ่อนอยู่ได้ชัดแจ้งราวกับนางในตอนนี้กำลังฝืนตัวเองมิให้ล้มอยู่อิงเอ๋อมอบโอสถแก่เซียถงไป ฟาบาทเหลือบมองบุตรสาวของตนกล่าวน้ำเสียงเข้มเชิงสั่งการเอาจริงไปหลีหวีอิงก็ดอกแน่นสีหน้าท่าทีเจือแววละอายเล็กน้อยเคลื่อนสายตามองเสด็จพ่อหนึ่งปราดกล่าวเสียงแผ่วตอบว่าข้าไม่มีโอสถปราณระดับสองเหลือในมือแล้วสีหน้าการแสดงออกของไปหลีหานมืดทมิฬลงทันใดดวงตาคู่คมยิ่งรีเล็กเหล่งเข้าไปกลิ่นไอจิตสังหารบางส่วนเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขาโดยพลัน ว่าอย่างไรนะฟาบาทถลึงตามองไปหลีหวีอิงส่อแววแตกตื่นเล็กน้อยชั่วอึดใจต่อมาสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนไปทันทีบรรดาสาวรับใช้และบริวารโดยรอบเผยแสดงสีหน้าเปี่ยมล้นความขุ่นเคืองออกมาในมุมมองของพวกเขาหากรู้ตั้งแต่แรกว่าในมือของตนไม่มีโอสถปราณระดับสองเช่นนั้นก็ไม่ต้องไปเฆี่ยนตีอีกฝ่ายเอาเป็นเอาตายปานนี้ ทันทีทันใดเสมือนผู้คนในเรือนรับแขกต่างรู้สึกได้ถึงสายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทำเอาเสียวสันหลังวาบกันเป็นแถบถึงขั้นเนื้อตัวสั่นเทาโดยมิตั้งใจพอหันไปมองยัดงอแหล่งที่มาของสายลมเย็นเยือกขุมนี้ก็เห็นเป็นร่างของเซียถงผู้ยืนตระหง่านจับจ้องใบหน้าของไปหลี่หวีอิงตาเขม็งท่าทางดูสุขุมเย็นชาผิดวิสัย เจ้าพูดว่าอันใด ขณะมองหน้าอีกฝ่ายนางเค้นเสียงบรรจงกล่าวขึ้นทีละคำรูปลักษณ์ใบหน้าและร่างกายที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสีแดงสดยิ่งเพิ่มเสริมความสยดสยองให้แก่เซียถงในเวลานี้เป็นเท่าทวีอุณหภูมิโดยรอบเรือนรับแขกกระตกฮวบบรรยากาศกลายเป็นความกดดันสุดน่าสะพรึงไอเย็นไร้ขอบเขตจากร่างของนางแผ่ซ่านสาดกระจายไปทั่วสารทิศเสมือนต่อหน้าไปหลีหวีอิงในยามนี้คือนางมารน้ำแข็งที่พร้อมฆ่าชีวิตไป หญ้าครามพันธุ์ที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการหลอมกลั่นโอสถปราณระดับสองหมู่นี้ขาดแคลนอย่างยิ่งในเมืองเฟิงหลี่ข้าจึงมิได้หลอมกลั่นโอสถปราณระดับสองเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วพบเห็นภาพฉากอันน่าสะเทือนขวัญยออยู่ต่อหน้าเช่นนี้ไปลีวีอิงใจวูบตกลงไปยังตาตุ่มใบหน้าซีเซียวหนักขณะเอ่ยปากอธิบายแต่เมื่อเห็นว่าสีหน้าท่าทางของเซียถงยิ่งทวีความเย็นชาลงต่อเนื่อง นางก็ยกมือเท้าเอวปั้นหน้าดูไร้หวังใช้อารมณ์เข้าปะทะชนเชิดคางกล่าวน้ำเสียงสุดเย่อหยิ่งขึ้นว่า แล้วข้าก็มิได้ตกลงอะไรกับเจ้าด้วยข้าก็แค่บอกว่าอาจให้โอสถแก่เจ้ามิได้บอกว่าจะให้แน่นอนเสียหน่อยทั่วใบหน้าโฉมงามนางนี้เปี่ยมไปด้วยความพยองเหิมเกริมจนอึกโขทว่าแก้วตาดวงนั้นกลับอัดแน่นแวความกลัวเกินปกปิดได้ดูเหมือนว่าแผนการใช้อารมณ์เข้าข่มจะไม่สำเร็จ คลื่นลมถูกชักนำหอบใหญ่เสียดอากาศดังผุบเงาร่างของเซียถงกระตุกวูบปราดพุ่งไปทางไปหลีหวีอิงด้วยเร็วประดุจสายอสนีบาตเงาร่างสวัยกลายเป็นประกายแสงสายหนึ่งมือซ้ายฉีกออกกว้างกลางนิ้วทั้งห้าเข้าตะปบลำคอไปหลี่หวีอิงเสียงดังหมับใช้นิ้วชี้และป้องออกแรงกดเส้นเลือดใหญ่บนคอจนจมลึกเข้าเนื้อมือขวากระตุกมีดสั้นใต้แขนเชื้อจับกระชับถนัดมือคมแสงเย็นสาดประกายวิบวับฟันใส่แก้มขวาของอีกฝ่ายอย่างจัง หากเช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งก่อนแล้วค่อยเอาศพของแม่ข้าไปฝังข้างเจ้าซุ้มเสียงเย็นชาดังกระหึ่มข้างหูไปหลี่หวีอิงหญิงสาวตรงหน้ามีใบหน้าเหี้ยมโหดเสมือนมารปีศาจมองลึกลงไปในดวงตาคู่นั้น นางเห็นแต่เพียงเพลิงโทสะโหมปะทุคลุ้มคลั่งหวังจะเผากันทั้งเป็น หากจำเป็นต้องยืนให้คนอื่นเฆี่ยนตีเล่นเซียถงย่อมสามารถยอมได้แต่นี่กลับไม่ได้อะไรเลยทั้งยังทำให้เสียเวลาช่วยชีวิตแม่ไปอีกศพของนางพร้อมฝังทันทีหลัง3 ทุ่มของวันนี้และหากเซียถงทำพลาดเพราะเรื่องนี้จริงๆนางจะเปลี่ยนให้วังหลวงกลายมาเป็นทะเลนองเลือด ยกมือชูขึ้นคมมีดสั้นทอประกายเย็นว่าประเบิดคลื่นลมปราณสีครามฟ้าโหมทะลักเข้าคลุมเคลือบใบมีดทวีอานุภาพความคมเป็นเท่าตัวมือชูขึ้นสูงปักมีดลงใส่เมื่อมองประกายแสงเย็นวาบเบื้องหน้าดิ่งสถานลงใส่ไปลีหวีอิงกรีดร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีดแทบหมดสติสิ้นใจ แต่ทันใดนั้นก็มีเงาร่างสีดำพุ่งโฉบเข้ามาขัดขวางชักพาเสียงกระหึ่มประดุจัสนีฟันฟาดก่อนที่คมมีดสั้นจะปักทะลุแผ่นอกของไปหลีหวีอิงคมมีดนั้นกลับถูกหยุดเอาไว้ได้ก่อนเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วกระมังคิดจะปรงพระชนองค์หญิงกลางที่สาธารณะปานนี้ ไปหลี่หานคว้ามีดสั้นในมือของเซียถงไว้แน่นแววตาคู่คมขลับฉายแสงประหลาดปราดหนึ่งออกมา ในเมื่อท่านแม่มีอาจมีชีวิตอยู่ต่อเช่นนั้นข้าจะเอาศพของมันไปฝังข้างท่านแม่แก้เหงาเสีย เซียถงระเบิดพลังลมปราณสุดข้นขลักจนปรีล้นทั่วร่างพยายามส่งแรงทั้งหมดดันคมมีดสั้นในมือเคลื่อนเข้าใกล้แผ่นอกของไปหลีหวีอิงอย่างช้าๆอีกใกล้แค่เอื้อมเท่านั้นก็จะช่วยชีวิตท่านแม่ได้ทว่าความหวังสุดท้ายที่แสนริบหรี่ถึงขนาดยอมให้เคี่ยนตีเป็นว่าเล่นด้วยความจำทนแต่สุดท้ายคำตอบที่ออกจากปากไปหลีวีอิงกลับมีคำเดียวคือ ไม่ ตอนที่68ความห่วงใยของไปหลีหานความอัปยศความโกรธเกรี้ยวที่โดนหลอกกระทั่งความกระหายเลือดทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้บ่อนทำลายตันกะเหตุผลทั้งหมดของนางในทันใดปัจจุบันขณะมีสิ่งเดียวที่คงอยู่ภายในใจหากวันนี้แม่ของนางต้องตาย นางจะล้างบางวังหลวงให้พินาศฝังไอ้พวกเชื้อพระวงศ์ชาติชั่วทั้งหมดไว้ข้างหลุมศพนางเสมือนร่างกายของนางเป็นยุทธทานบรรพการสถานฟ้าดินสาดฉายรัศมีอำมหิตสุดข้นขลักทะลักล้นอย่างบ้าคลั่ง ข้ามีโอสถปราณระดับ2อยู่ไปหลีหานคว้าคมมีดสั้นกำเอาไว้แน่นหยดเลือดรินไหลเป็นสายหนึ่งจากฝ่ามือข้างนั้นแต่กระนั้นหาได้สนใจไม่เลยเรียวตาปราดยาวคู่นั้นมองผ่านช่องหน้ากากส่งไปหาหญิงสาวที่ยามนี้ประดุจว่าจำแลงกายเป็นนางพญามารหิวกระหายเลือดกว่าสิ่งใดเบื้องหน้า เซียถงเงยหน้ามองไปทางเขาฉายแววประหลาดใจผ่านเส้นสายตาข้าให้เจ้าได้ซุ้มเสียงเย็นเยียบแผดดังออกมาจากปากไปหลี่หานฟังดูหนาวเหน็บกว่าปกติที่ผ่านมาแต่นั่นยังคงรักษาความสง่างดามพนาเปรียบดังหยาดพิรุณเย็นปรอยในเดือนสามเข้าชโลมจิตใจอันบ้าคลั่งของเซียถงให้สงบลง สิ่งที่เจ้ากล่าวมาเป็นความจริงความเกรี้ยวโกรธบนใบหน้าของนางลดลงหนึ่งส่วน แต่ในความสงบลงที่ว่าของเซียถงก็ยังเจอผสมความรวนเรไม่แน่นอนอยู่เผยแสดงสีหน้าหาได้ไว้วางใจออกมาเสียเท่าไหร่แต่คมมีดในมือหยุดเคลื่อนขยับออกไปเบื้องหน้าแล้วหากเจ้าปล่อยองค์หญิงไปข้าจะมอบโอสถปราณระดับสองแก่เจ้า ไปหลี่หานพยักหน้ากล่าวให้คำมั่นน้ำเสียงแผ่วเบาเอาโอสถออกมาก่อนแล้วข้าจะปล่อยมันไปมือข้างซ้ายที่บีบคอไปหลีหวีอิงยิ่งกระชับแน่นตับเซียถงยกร่างของอีกฝ่ายลอยขึ้นกลางอากาศยิ่งไปหลีหวีอิงพยายามดิ้นทุรนทุรายมากเท่าไหร่แต่ก็ดูเหมือนว่านิ้วทั้งห้าของเซียถงบนคอนางก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นประดุจคีมเหล็ก หันไปทางไปหลี่หานเซียถงเอ่ยขึ้นว่านำโอสถมาก่อนอาศัยความแกร่งกล้าเฉพาะของไปหลี่หานการจะสังหารนางทิ้งนับเป็นเรื่องง่ายดายทำให้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดังนั้นแล้วเซียถงจึงต้องใช้ไปหลี่หวีอิงเป็นตัวประกันตราบใดที่อีกฝ่ายเคลื่อนไหวนางก็จะหักคอสาวน้อยในมือทิ้งทันที หากนางต้องตายเช่นนั้นก็ลากไปหลี่หวีอิงลงนรกไปด้วยอีกคน ไปหลี่หวีอิงใบหน้าซีดเผือดไร้เลือดหล่อเลี้ยงบิดเบี้ยวน่าเกลียดและดูอัปลักษณ์ความหยิ่งผยองจองเดชและภาคภูมิใจดั่งก่อนหน้ายามนี้อันตรธานหายสิ้นไร้ร่องรอยเหล่สายตาเหลือบมองขมิ้นสั้นที่เล็งจ่ออยู่ตรงหน้าทั้งยังรู้สึกปวดแสบบริเวณแก้มซ้ายที่โดนฟันเมื่อครู่มือไม้ร่างกายอ่อนยวบยาบเจียนล้มทั้งยืนตั้งแต่นางเกิดและเติบโตขึ้นมา นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลิ้มสัมผัสรสชาติแห่งความตายใกล้ปานนี้ เซียถงปล่อยองค์หญิงบัดเดี๋ยวนี้แล้วข้าจะอภัยโทษทุกข้อหาที่ก่อเกิดขึ้นในคืนนี้ฝ่าบาทที่ซึ่งยามนี้บรรเทาอาการตื่นตระหนกลงมากแล้วกล่าวขึ้นด้วยความละอายการปรงพระชนเชื้อพระวงศ์นับว่าโทษหนักหนาสาหัสยิ่งแล้วแถมมาลงมือกันต่อหน้าผู้เป็นองค์จักรพรรดิไม่เพียงสมควรตายนับสิบชาติแต่นี่ถือเป็นการเหยียดหยามเย้ยศักดิ์บารมีของเขาครั้งใหญ่หลวง แต่นี่กลับเป็นเรื่องช่วยไม่ได้เช่นกันคนที่ดันไปยั่วโทสะกลับเป็นเซียถงเทพธิดาแห่งความหายนะและเขากลับมองข้ามไปโดยสิ้นเชิงซึ่งเป้าหมายของคมมีดในมือนางในคราวนี้ก็เป็นองค์หญิงอวีอิงราชาโอสถเพียงคนเดียวของราชวงศ์ไปไม่ว่าอย่างไรเขามิสามารถทนต่อการสูญเสียบุคคลระดับชั้นราชาโอสถไปได้บุตรสาวนางนี้ของเขาเปรียบเสมือนต้นเงินต้นทองผู้นำพาความมั่งคั่งมากมายหลายหลากมาสู่ตัวเขา ดังนั้นเขาจำต้องรีบเร่งระดับโทสะทั้งหมดภายในใจลงโดยเร็ว เซียถงทำราวกับไม่ได้ยินคำพูดคำจาใดๆของฝ่าบาทยังคงกระชับถือมีดสั้นจ่อเล็งดังเดิมจ้องไปหลี่หานตาเขม็งเฉียบคมหากต้องการให้ป้อหลี่หวีอิงมีชีวิตต่อไปก็จงมอบโอสถปราณระดับสองมาข้าจะมอบให้เจ้าแน่นอนไปหลี่หานจ้องคมมีดทอประกายแสงเย็นเยียบไม่ห่างตาเอื้อมมือข้างหนึ่งเข้าไปในอกเสื้อคล้ายกับว่ากำลังล้วงหาอะไรบางอย่างจากนั้นก็หยิบบางสิ่งบางอย่างออกมากำมือไว้แน่นและยื่นออกไปให้เซียถงตรงหน้า เซียถงเหลือบและส่อแววสงสัยอีกฝ่ายยังคงกำมือแน่นแต่เคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนางหรี่ตาลงทันใดอย่างรู้ทันคำรามขึ้นว่ากางมือเม็ดโอสถอยู่ในมือข้าแน่นอนนอไปหลี่หานสบตาประชันคารมกับเซียถงราวกับมีกระแสไฟยิงออกมาจากดวงตาทั้งสองปะทะชนกันดังซี่ซี่เขาแบฝ่ามือคลายออกอย่างแช่มช้าจนกระทั่งกางนิ้วทั้งห้าออกจนสุดสิ่งที่เซียถงเห็นมีเพียงโอสถสีดำธรรมดาเม็ดหนึ่งเท่านั้นสีหน้าของนางแปรเปลี่ยนฉับพลัน ขณะกำลังโหมพละกำลังทั้งหมดเพื่อจะหักคอของไปหลี่หวีอิงในมือทิ้งทว่ากลับสายเกินไปเสียแล้วเงามือสายหนึ่งพุ่งโฉบเข้าคว้าข้อมือของนางข้างที่บีบคอของไปหลี่หวีอิงเอาไว้ในพริบตาอาศัยแรงงอดึงมหาศาลดุจช้างสิบเชือกลงมือในเสี้ยวพริบตาจึงสามารถกระชากข้อมือเซียถงจนหลุดออกจากคอของไปหลี่หวีอิงได้ในที่สุดเซียถงพึงทราบหยิบใช้พละกำลังขับสู่กับชายคนนี้ย่อมไม่ได้ผล คิดได้ดังนั้นจึงโยนมีดสั้นจากมือขวาส่งกลางอากาศไปหามือข้างซ้ายที่ยังว่างทันทีที่คว้าจับไว้ได้เสียงดังหมับนางระดมส่งพลังลมปราณทั้งหมดทั่วร่างย้ายไปซีกซ้ายถมน้ำหนักเหวี่ยงคมมีดเข้าแทงไปยังไหล่ขวาของอีกฝ่ายสุดแรงเกิด ไปหลี่หานพ่นลมหายใจเย็นหนึ่งเสียงโดยไม่คำนึงถึงคมมีดของเซียถงที่เสียบคาไหล่ขวาของตนเขารวบเอวของนางแบกทั้งร่างขึ้นวางบนบ่าโคจรลมปราณกระแสใหญ่เร็วจีเงาร่างสวัยวาบกลายเป็นประกายแสงสีครามฟ้าพานางออกจากเรือนรับแขกหลังนี้หนีไปทันทีฝ่าบาทยืนนิ่งท่ามกลางคลื่นลมซัดหอบโฉบออกไปชายเสื้อคลุมพลิ้วสวัยตามทิศทางอากาศมองดูไปละนิหารที่หายวับลับจากไปพร้อมกับเซียถงสีหน้าแววตายามนี้ดูเหี้ยมเกรียมขึ้นหลายส่วนปรากฏว่าไปหลี่หานมันมิได้เจตนาหวังดีที่จะช่วยไปหลี่หวีอิงตั้งแต่แรกเพียงเบี่ยงความสนใจ หยุดตัวเขามิให้ออกโรงชั่วขณะแค่เท่านั้น เซียถงโดนแบกอยู่บนบ่าของไปหลี่หานไว้แน่นไม่ว่าจะทำอย่างไรกลับดิ้นไม่หลุดสักครานางกระชากคมมีดที่ปักคาอยู่บนไหล่ของอีกฝ่ายขึ้นมาวาดรัศมีชูขึ้นเตรียมจะเสียบซ้ำย้ำแผลเดิมอีกหนึ่งคำรบแต่ทันใดนั้นพลันได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นว่าข้าจะพาเจ้าไปเอาโอสถปราณระดับสองอย่าเพิ่งดิ้น ด้วยความตกลึงงันเซียถงหยุดมือไปชั่วขณะเหลียวหลังกลับไปมองชายที่แบกร่างของตนอยู่ด้วยความฉงนใจหมอนี่กำลังจะพาตัวข้าไปรับโอสถปราณระดับสองจริงหรือมิใช่ลักพาตัวไปฆ่าทิ้งหรอกหรือไงโอสถปราณมิได้อยู่ในวังหลวงแห่งนี้คำกล่าวของข้าผู้นี้ล้วนมีน้ำหนักเชื่อถือได้หากเจ้ายอมไว้ชีวิตองค์หญิงอวีอิงข้าย่อมให้ความช่วยเหลือเจ้าโดยธรรมชาติ ไปหลี่หานแลมองสวนกลับไปทีหนึ่งพึงตระหนักดีว่าหญิงสาวนางนี้กำลังคิดอะไรอยู่จึงอธิบายแถลงไขให้ฟัง จะอย่างไรลำพังตัวเซียถงไม่สามารถเอาชนะหมอนี่ได้อยู่ดีและบางทีอีกฝ่ายอาจจะพานางไปหาโอสถปราณระดับสองจริงๆก็เป็นได้เช่นนั้นต้องมาดูกันเมื่อมาถึงจุดนี้เซียถงจึงเก็บมีดสั้นในมือลงปล่อยให้ไปหลี่หานพาหนีออกจากวังไปหลังออกจากเขตวังหลวงมาได้ในที่สุดเขาก็พาเซียถงไปยังจวนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณมุมเมืองเฟิ่งหลี่พานางตรงเข้าไปด้านในไปหลี่หานตะโกนเรียกสาวรับใช้นางหนึ่งในชุดสีเขียวและสั่งให้นางไปนำโอสถปราณระดับสองออกมาจากร้านขายโอสถมาเป็นการด่วน